สบายดีพี่น้องเบิดทุกคน วันนี้พอๆกับเชฟเบี้ยวคือเก่าเนาะ มื้อนี้เชฟเบี้ยวสิพามาเฮ็ดกระเทียมเจียวเนาะ ไว้ใส่ ถุงทอดกระเทียมอิหยังได้หลายอย่างเนาะ มื้อนี้เราสิเลือกเป็นกระเทียมปอกเปลือกแล้วเรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวมาติดซิมเบิ่งว่าหลายส่ำใดมื้อนี้ มาสิเฮ็ดประมาณจักกรัมเนาะมาเบิ่งกันพี่น้อง เดี๋ยวเรามาติดน้ำหนักเบิ่งนำกันเนาะ ว่าจักขีด น้ำหนักประมาณอยู่สี่ขีดพี่น้องเอ้ย วัตถุดิบของเราก็สิมีแป้งเนาะนี่ก็มะนาวหนึ่งเปียงเนาะ แล้วก็กระเทียมเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเรามาสับกระเทียมกันบัดนี้เครื่องปั่นเราบ่มีเราก็สับเอาก็ได้เนาะทุบใส่ถุงยางเนาะพี่น้องเนาะ เทใส่ถุงเลย เพราะว่าเครื่องปั่นเราบ่ทันมีเนาะเดี๋ยวทุบเอาก็ได้เดี๋ยวจะมาสับ ทุบเรียบร้อยเนาะพี่น้องเดี๋ยวเรามาเอามีดสับนำกันบัดนี้ เทใส่เคียงเนาะบ่มีเครื่องปั่นก็ทุบเอาก็ได้แล้วก็มาสับ สับบ่ให้ละเอียดปานใดเอาพอดีแตกๆยำไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ เอาเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะ ความละเอียดพอดีส่ำนี้ เดี๋ยวเรามาคลุกแป้งทอดนำกันพี่น้องไอ้บัดนี้ ซ้ำเฮาพร้อมเนาะ กระเทียมเฮาพร้อม แป้งเฮาพร้อมเนาะ มะนาวเฮาพร้อมเนาะเดี๋ยวมาคลุกแป้งกันเลยพี่น้องบัดนี้ ลงไปเลยกระเทียมเฮา ต่อไปเป็นมะนาวเนาะใส่ลงไปหนึ่งเปียงพี่น้อง เพิ่มความกรอบ ต่อไปเป็นโรยแป้งลงไปเนาะ เอาบางๆพี่น้องบ่ให้ใส่หนาหลาย ใส่พอกรอบ ซาวกระเทียมกับแป้งให้เข้ากันเนาะ ใส่อีกหน่อยหนึงนะพี่น้องเนาะ ใส่ลายกรอบลาย เสร็จเรียบร้อยเนาะเดี๋ยวเรามาข้างหม้อใส่น้ำมันกันพี่น้องบัดนี้ น้ำมันเราพร้อมเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะเปิดแก๊สเลยบัดนี้ เดี๋ยวสิรอให้น้ำมันเดือดเนาะเดี๋ยวเอากระเทียมลงพี่น้องบัดนี้ เซ็กความร้อนยันกล้องใหม่ น้ำมันเราเริ่มร้อนแล้วเนาะเดี๋ยวเรามาเอากระเทียมลงเลยเนาะเตรียมที่เราเตรียมเนี่ยเนาะ บ่ให้ร้อนแห้งนะพี่น้องเอาธรรมดา ไฟค่อยๆ ทอดไปเรื่อยๆไฟค่อยๆพี่น้อง ทอดไปเรื่อยๆจนกระเทียมกรอบพี่น้องพี่น้อง ไฟพอปานประมาณปานกลาง ไฟประมาณปานกลางเนาะ คนไปเรื่อยๆ ไฟประมาณสำนี้นะพี่น้องเนาะหามแห้งทอดไปเรื่อยๆจนมันเหลือง เอายับออกมาอีกด้วยหนึ่งยันกล่องใหม่ เข้าใกล้บ่ได้ยันกล่องใหม่พี่น้อง นี่ว่าทิชชู่เอามาให้ ไฟค่อยๆเนาะคนไปเรื่อยๆเนาะ กระเทียมเริ่มแห้งแล้วพี่น้องเนาะกลิ่นเริ่มหอมขึ้นมาแล้วบัดนี้ คนต่อไปเรื่อยๆจนสีเหลืองทอง เดี๋ยวย้ายตำแหน่งกล้องเอาขึ้นสูงๆกว่านี้พี่น้องเอ้ย ยันไฟฮ้อนยันกล้องใหม่ พยายามคนไปเรื่อยๆเนาะ กระเทียมสีเหลืองทั่วถึงกัน ขอเจียเนี่ยมาให้มีเอาสูงๆเซฟหนึ่งด้วย สีเหลืองทองแล้วพี่น้องใกล้สิได้แล้ว แล้วทอดไปอีกเรื่อยๆ โอ้กลิ่นหอมเสียเหลือเกิน ว้าว ทอดแบบนี้เก็บไว้ได้ดนเนาะพี่น้องเนาะไว้ใส่เฟอไว้ใส่ข้าวเปียก ไว้ใส่ต้ม มี ใส่ปลาหมึกทอดกระเทียมใส่กุ้งทอดกระเทียมก็ได้เนาะหลายๆอย่างใส่ได้เบิด สำหรับคนมักกระเทียมเจียวเนาะ เอาไก่แล้วไก่แล้วบัดนี้ ไปเรื่อยๆ เอาสีเหลืองทองแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเรามาเตรียมซ้ำไปใส่เนาะ กระดาษซับมันบ่มีบ่เป็นหยังเพราะว่าเขามีซ้ำเป็นหูเนาะน้ำมันก็สิไหลลงนี่เวลาใส่กระซ้ำ เอาสีเหลืองทองเริ่มมาแล้วบัดนี้ ประมาณสิบนาทีพอดีเอาออกพี่น้องเอ้ย มันก็บ่ฮอดสิบนาทีถึงบ่จักนี่ก็ได้เหลืองก่อนแหละ ถ้าเรามาเตรียมกระซ่อนไว้ตักเนาะพี่น้องเนาะ ซ้ำมาเตรียมเรียบร้อย เอาสีเหลืองนี่ตามใจมากตักขึ้นเลยบัดนี้พี่น้อง ได้แล้ว ปิดไฟเลยเนาะตักขึ้นเลย เสร็จเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย เสร็จเรียบร้อยกระเทียมเจียวโอ้กลิ่นหอมสีเหลืองทองงามเนาะ เดี๋ยวเรามาพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนน้ำมันมันก็เอาไปไว้ผัดก็ได้เนาะพี่น้องเนาะแต่ผัดอาหาร กระเทียมเจียวเราเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาเทน้ำมันไว้เนาะพี่น้องพักไว้ ผัดอาหารกินจะได้หอม เทไปเลย น้ำมันยังใสๆหอมๆเนาะหอมกระเทียมเจียว เสร็จเรียบร้อยกระเทียมเจียวเฮาสีสันสวยงามกลิ่นหอมซะเหลือเกิน พักไว้ให้เย็นเนาะเดี๋ยวเก็บเข้ากระปุกพี่น้องเอ้ยบัดนี้ เอากระเทียมเฮาเรียบร้อยเนาะสะเด็ดน้ำมันเรียบร้อยพี่น้อง เดี๋ยวเอามาเก็บใส่ถุงไว้บัดนี้ เก็บไว้ใส่กุ้งทอดกระเทียมปลาทอดกระเทียมเนาะใส่ได้หลายอย่างเลยทีเดียวพี่น้องเอ้ยโอ้สีสันสวยงาม เอาสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่เอาเห็นเมนูใหม่เหมือนกันพี่น้อง
เขายังบ่เบี้ยว
ฮะ
ทอดปลานางเขายังบ่
ย่างย่าง
ยัง